สวัสดีครับตาชัยครับ
สวัสดีค่ะยายสายจ้า
วันนี้ครับช่องตาชัยและยายสายนะครับ ตามคำเรียกร้องครับผมทางสายบุญเหมือนเดิมนะครับ จะพาเดินทางไปที่เจ้าพ่อมเหสักลือเลื่อน เมืองเดิมสะบุตรที่สุดพระธาตุเมืองเก่าตำนานเล่าเจ้าแม่นางหิน ท้องถิ่นหลวงปู่เสือมากเหลือกุ้งกาม คือนามอาจสามารถก็คือคำขวัญประจำอำเภออาจสามารถนี่เองนะครับ วันนี้ตาชัยและยายสายนะครับ จะไปร่วมทำบุญที่ วัดพระมหาเจดีย์ท้าวมหาพรหมนะครับ ที่วัดบ้านสนามชัยนะครับโปรดติดตามเส้นทางการเดินทางในวันนี้นะครับผม ครับผมยายสายครับ ตอนนี้เดินทางมาถึงแล้วนะครับ ผมเดี๋ยวตาชัยอยากเข้าไปรีวิวภายในนะครับโปรดติดตาม เข้าไปดูภายในด้วยกันครับ บริเวณลักษณะกำแพงของวัดบ้านสนามชัยนะครับ เป็นลักษณะ คล้ายทรง แบบขอมโบราณนะครับ ลักษณะคล้ายคล้ายกันมากนะครับ แบบ คล้ายกันจริงๆครับลวดลายการก่อสร้างนะครับ เป็นลักษณะ ของรูปแบบของของโบราณนะครับ และนี่คือบริเวณทางเข้าท้าวมหาพรหมสี่หน้านะครับอ่ามหาพรหมสี่ทิศนะครับ เดี๋ยวตาชัยจะพาเข้าไปรีวิวดูภายในนะครับ เดี๋ยวช่วงนี้จะเข้าไปกราบนมัสการขอ พรจากหลวงปู่ ภายในวัดก่อนนะครับ ครับผมดูลักษณะบริเวณทางเข้า พระมหาเจดีย์ ท้าวมหาพรหมนะครับ ครับและนี่คือบริเวณทางเข้า พระมหาเจดีย์ท้าวมหาพรหมนะครับ เป็นลักษณะรูปแบบการสร้างงานลักษณะคล้าย ของปราสาทพนมรุ้งมากนะครับ ครับตอนนี้ตาชัยก็จะเดินไปรีวิวบริเวณพระมหา เจดีย์ท้าวมหาพรหมนะครับ ตอนนี้ยายสายเดินนำหน้าไปแล้วนะครับ ดูความสวยงามครับวันนี้อากาศ ร้อนสักหน่อยนะครับ ความงามลักษณะคล้ายวิหารของ ยุคของโบราณจริงๆนะครับ เราเดินเข้ามาภายในสะพานข้ามเข้ามาบริเวณ ปราสาทพระมหาเจดีย์ท้าวมหาพรหมครับ ก็จะเจอ รูปปั้นเหมือนนะครับ ผมพระ ศรีวลีนะครับ ตอนนี้ยายสายก็ไหว้ขอพรเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวจะเดินเข้าไปรีวิวภายในนะครับ ลักษณะงานสร้างของศิลปกรรมและสถาปัตย์นะครับ ออกลักษณะรูปแบบของโบราณนะครับ เหมือนจริงๆครับ ครับตอนนี้ตาชัยกับยายสายนะครับกำลังจะพาเข้าไปเดินเข้าไปภายในวิหาร ท้าวมหาพรหมนะครับ จัดสัดส่วน ความสวยงาม ได้อย่างลงตัวนะครับของหลวงปู่อุดมทรัพย์นะครับ เดี๋ยวตาชัยจะเข้าไปเดินชมภายในนะครับว่าลักษณะจะสวยงามแบบไหนแต่งานสถาปัตย์และก็ ศิลปกรรมที่สร้างขึ้นตาชัยว่าลักษณะคล้ายรูปแบบ ปราสาทขอมนะครับ มีองค์พญานาคห้าเศียรนะครับอยู่บริเวณทางเข้าลักษณะคล้ายเขาพนมรุ้งสมัยเก่าเลยนะครับ ประวัติการสร้างวัดนะครับ ประวัติการสร้างพระมหาเจดีย์ของ ท้าวมหาพรหมนะครับก็คือหลวงปู่ได้นิมิตฝันนะครับก่อนจะสร้างวัดบ้านสนามชัยขึ้นมานะครับนิมิตฝันตั้งจิตจาธิษฐานบำเพ็ญวิปัสสนากรรมฐานเจ็ดวันเจ็ดคืนนะครับ แล้วก็คืนสุดท้ายท่านได้ นิมิตฝันว่า มี เจ้าเมืองให้มา ปลูกสร้างวัดแห่งนี้นะครับ แล้วมามาแทนที่ของเจ้าเมืองนะครับแล้วทีนี้หลวงปู่ ก็ได้เริ่มสร้างวัดแห่งนี้ขึ้นมานะครับบ้านสนามชัยเมื่อวันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ที่ผ่านมานะครับผม ความสวยงามที่หลวงปู่ อุดมทรัพย์ได้สรรสร้างขึ้นนะครับสวยงามมากครับนี่คือบริเวณชั้นล่างของพระ พระมหาเจดีย์ ท้าวมหาท้าวมหาพรหมนะครับ นี่คือรูปเหมือนสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสีนะครับ เป็นรูปปั้นหุ่นขี้ผึ้งนะครับเหมือนมากครับ เหมือนหลวงปู่มากนะครับ อยากให้พุทธศาสนิกชนที่แวะเวียนเข้ามากราบไหว้ขอพรกันเยอะๆนะครับก็นี่คือรูปปั้นหุ่นขี้ผึ้งเหมือนนะครับของหลวงพ่อเงิน พุทธโชตินะครับหลวงพ่อเงินนะครับผม แล้วถัดขึ้นมาองค์ที่สามก็คือหลวงปู่ขาวอนาลโยนะครับแห่งวัดถ้ำกองเพล ลักษณะสวยมากครับ เหมือนองค์จริงมากครับ ถัดขึ้นมาอีกก็จะเป็นหลวงปู่ฟั่นอาจารโลนะครับเกจิอาจารย์สายวิปัสสนาสายวิปัสสนากรรมฐานนะครับ ถัดขึ้นมาอีกองค์ครับก็คือพระ ครูบาศรีวิชัยนะครับ แห่งล้านนานะครับ เหมือนจริงมากครับ เอฟ ซี ท่านครับ แล้วก็ตอนนี้ยายสายก็จะปิดทองตู้ลูกนิมิตนะครับ และนี่คือองค์พระประธานใหญ่นะครับสวยงามมากครับอยากให้ญาติธรรมเข้ามารับชมนะครับเข้ามาแวะเวียนกราบไหว้ทำบุญนะครับ ที่วัด บ้านสนามชัยนะครับอำเภออาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ดนี่เองนะครับ ถัดขึ้นมาก็คือรูปปั้นของหลวงปู่แหวนสุกินโนของเรานะครับสวยงามมากครับ เป็นรูปปั้นเสมือนจริงมากครับ ถัดขึ้นมาอีกองค์ครับก็คือหลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะครับเป็นเกจิอาจารย์สายวิปัสสนากรรมฐานเหมือนกันครับ เป็น ปั้นลักษณะเหมือนมากจริง เหมือนมากจริงๆครับพี่น้อง ถัดขึ้นมาก็คือพระมงคลเทพมุนีหรือหลวงพ่อสดเรานะครับ ล้วนเป็นเกจิอาจารย์ดังสายวิปัสสนากรรมฐานทั้งนั้นเลยนะครับสวยงามครับ และนี่ล่าสุดครับ พระเทพวิทยาคมนะครับหรือหลวงพ่อคูณเรานะครับหลวงพ่อคูณปริสุทโธนะครับแห่งวัดบ้านไร่ครับ เป็นรูปปั้นเหมือนเหมือนจริงๆครับ ครับและนี่องค์สุดท้ายภายในบริเวณชั้นล่างของวิหารนะครับก็คือสมเด็จพระราชมุนีสามีรามคุณูปมาจารย์นะครับเป็นรูปปั้นเหมือนเหมือนมากครับ เหมือนองค์หลวงปู่มากนะครับอยากให้ญาติธรรมมีโอกาสแวะเวียนเข้ามากราบไหว้ขอพรกันเยอะๆนะครับที่ วัดสนามชัยแห่งนี้นะครับผม
นะคะคุณแม่ชีให้พรนะคะคุณโม
ครับ ครับเมื่อกี้แม่ชีได้ผูกแขนนะครับให้กับช่องตาชัยและยายส่ายนะครับ พรกับแม่ชีนะครับ
พุทธังอาราธนานังธัมมังอาราธนานัง สังฆังอาราธนานังพุทธมงคลชยคาถาปสิทธิยัง ยะถาวาริวหาปุราปุริปุเรนติสาคลัง ห่วงน้ำที่เต็มย่อมยังสมุทรสาครให้บริบูรณ์ได้ฉันใด เอวมีวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ ทานที่ท่านอุทิศให้แล้วแต่โลกนี้ย่อมสำเร็จประโยชน์แก่ผู้ที่ละโลกนี้ไปแล้วได้ฉันนั้นอิจิตังปฏิตังตุมหัง ขออิทธผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้ว ขีปเมวะสเมนชันตุ จงสำเร็จโดยสัพพัน สัพเพปุเรนตุสังกปา ขอความลำอีทางปวงจงเต็มที่จันโทปนารโสยธา เหมือนพระจันทร์วันเพ็ญ มณิโชติลาโสยธา เหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดี สัพพีติโยวิวัชชันตุ ความจะไหลทางปวงจงบำลาดไป สัพพะโลโควินัสสตุ โลกทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภววันตรายโย อันตรายอย่ามีแก่ท่าน สุขีทีฆายุโกภวา ท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตาโลธรรมาวัฏตันติ อายุวันโนสุขังพลัง ธรรมสี่ประการคืออายุวันนาสุขภาละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบ มีปกติอ่อนน้อมเป็นนิจภวตุสาพมังคลัง ขอสัพพมงคลจงมีแก่ธรรมานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมทั้งปวง สัพพสังฆานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ทั้งปวง สัทธาโสธีภวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทิน
สาธุ
ให้โชคดี
ครับเมื่อกี้ตาชัยนะครับกับยายส่ายรับพรนะครับขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านและก็ท่านผู้เข้ามาชมคลิปนี้นะครับของช่องตาชัยและยายส่ายนะครับ ขอความอุดมสมบูรณ์เกิดกับ กลุ่มท่านผู้ชมทุกท่านนะครับขอให้มีความสุขทุกคนนะครับเดี๋ยว ตาชัยจะเดินเข้าไปรีวิวบริเวณชั้นสองอีกต่อไปนะครับโปรดติดตามความงามของวัดบ้านสนามชัย อำเภออาจสามารถนะครับจังหวัดร้อยเอ็ด ว่าจะสวยงามขนาดไหนนะครับ เดิน ติดตามตาชัยและยายส่ายขึ้นไปครับผม ครับตอนนี้กำลังจะเดินขึ้นบริเวณชั้นสองนะครับของพระวิหารท้าวมหาพรหมนะครับครับผมตอนนี้ขึ้นมาถึงบริเวณชั้นสองของท้าวมหาพรหมนะครับเป็นการรูปแบบจำลอง ของ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ ก่อนพระองค์สัมมาสัมพุทธเจ้านะครับจะตรัสรู้ปรินิพพานเป็นองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับที่ต้น ศรีมหาโพธิ์นะครับจำลองได้เหมือนจริงมากครับ นี่คือความสวยงามของบริเวณชั้นสองของ พระเจดีย์ท้าวมหาพรหมนะครับ ผู้ที่เข้ามาชมนะครับรวมทั้ง เอฟ ซี ตาชัยและยายสายนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด ติดตามช่องตาชัยยายสายนะครับก็จะนำสิ่งดีๆแล้วก็วัดสวยๆงามๆนะครับ เข้ามาให้ เอฟ ซี ทุกท่านและท่านผู้ชมนะครับรับชมกันไปเรื่อยๆนะครับ ครับตอนนี้ใจสายเราก็จะขึ้นไปชั้นสามกับตาชัยนะครับ ครับนี่คือชั้นสามนะครับ ชั้นสองเมื่อกี้เป็น เจ้าชายสิทธัตถะนะครับ ก่อนที่จะตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับบริเวณชั้นสามก็จะเป็น ตรัสรู้เรียบร้อยนะครับเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ใต้ต้นศรีมหาโพธิ์นะครับสวยงามจริงๆครับพี่น้องแวะเวียนเข้ามากราบไหว้ขอพรกันเยอะๆนะครับร่วมทำบุญกับ ทางวัดบ้านสนามชัยนะครับ ครับตอนนี้ยายสายก็จะร่วมทำบุญของชั้นที่สามนะครับ ดูความเสมือนจริงของการจำลองนะครับของ หลวงหลวงปู่อุดมทรัพย์นะครับจำลองเอ่อ เจ้าชายสิทธัตถะนะครับออกผนวดนะครับ ก่อนบรรลุเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ ฝากญาติธรรมนะครับมีโอกาสแวะเวียนเข้ามากราบไหว้ขอพรที่วัดบ้านสนามชัยอำเภออาจสามารถ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับกันเยอะๆนะครับผม ดูการตกแต่งบริเวณชั้นสองนะครับ ของหลวงปู่อุดมทรัพย์นะครับ
ค่ะคนเห็นดี
ดูความสวยงามของ พระมหาเจดีย์ท้าวมหาพรหมนะครับ สวยงามจริงครับพี่น้อง ลักษณะงานสร้างนี่ผมว่าลักษณะคือนี่คือความเข้าใจของตาชัยนะครับเป็นลักษณะงานสร้างคล้ายๆกับยุคสมัยขอม ขอมโบราณนะครับที่ยุคยุคขอมรุ่งเรืองนะครับลักษณะคล้ายคล้ายคลึงกันครับแล้วก็มองอีกในหนึ่งลักษณะมีองค์พญานาคห้าเศียรล้อมรอบ พระมหาเจดีย์นี่ก็เข้าแบบลักษณะคล้ายๆกับปราสาทหินเลยครับปราสาทไอ้ปราสาทเขาพนมรุ้งเรานะครับสวยจริงๆครับ หลวงปู่อุดมทรัพย์สร้างได้อย่างสวยงามครับอยากให้ เอฟ ซี ท่านแล้วก็ญาติธรรมเข้ามากราบไหว้ขอพรครับแล้วก็เข้ามาชมว่าสวยอย่างที่ตาชัยพูดหรือเปล่านะครับ ระยะทางการเข้ามาชมวัด สนามชัยนะครับหรือพระมหาเจดีย์ท้าวมหาพรหมนะครับ มันก็ไม่ไกลนะครับหรือถ้าคนไม่เคยมานะครับสามารถเปิด จี พี เอส เดินทางเข้ามาได้อย่างง่ายดายเลย ผมว่าไม่ไกลเท่าไหร่ครับจากตัวเมืองร้อยเอ็ดนะครับ ความสวยงามของ เจดีย์ท้าวมหาพรหมที่มีการสรรสร้างขึ้นโดยหลวงปู่อุดมทรัพย์นะครับตาชัยว่าเป็นอะไรที่วิจิตรสวยงาม สวยงามตะการตาจริงครับ ผมก็ว่าเป็น ยังยังมีความความสวยงามแบบลักษณะของยุคของ โบราณนะครับ แต่มาสร้างแบบสมัยใหม่มันก็ดูแล้วก็โอ้ผมว่าไม่ไม่ธรรมดาครับสวยงามจริงๆครับ อยากให้ เอฟ ซี ท่านนะครับและญาติธรรมแวะเวียนเข้ามากราบไหว้ขอพรกัน เพื่อร่วมทำบุญสร้าง สิ่งดีๆนะครับให้กับทางวัดต่อไปนะครับมีโอกาสแวะเวียนเข้ามากันครับ ที่วัดสนามชัยนะครับ อำเภออาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ และนี่ก็คือทางเข้าวิหารอีกส่วนหนึ่งนะครับ มีทางเข้าทั้งสี่ทิศนะครับวิ พระมหาเจดีย์ท้าวมหาพรหมนะครับ ดูลักษณะสร้างสวยงามจริงๆครับ รูปแบบสถาปัตยกรรมนะครับ ของหลวงปู่อุดมทรัพย์นะครับ นี่คือบริเวณด้านข้างของพระมหาเจดีย์ท้าวมหาพรหมนะครับ มีโอกาสแวะเวียนเข้ามากราบไหว้ขอพรกันเยอะๆเลยนะครับเพราะจะได้ร่วมทำบุญกับทาง วัดบ้านสนามชัยของหลวงปู่อุดมทรัพย์ครับ ประวัติโดยพอสังเขปต้นเรื่องลุงชัย อาตาชัยได้คุยให้ฟังนะครับ เป็น นิมิตฝันที่หลวงปู่ฝันขึ้นแล้วก็ สร้างสรรค์ด้วย ความสวยงามนะครับเจดีย์ท้าวมหาพรหม แห่งบ้านสนามชัยนะครับอำเภออาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ นี่คือทางเข้าหลักของ พระมหาเจดีย์ท้าวมหาพรหมนะครับ พอเราเดินเข้ามาภายในนะครับ จากข้ามสะพานเข้ามาฝั่งขวามือนะครับก็จะ เข้ามากราบไหว้บูชา พระพุทธเจ้าปางปรินิพพานนะครับ สวยงามมากครับ สวยงามจริงๆครับพี่น้อง ตอนนี้ยาสายนะครับมองไปมุมไกลๆนะครับกำลังทำบุญนะครับ วันนี้ทำบุญ ทั้งทุกจุดนะครับของวัดบ้านสนามชัยหรือ พระมหาเจดีย์ ท้าวมหาพรหมนะครับ หลวงปู่หลวงทรัพย์นะครับได้สรรสร้างความสวยงามของพระมหาเจดีย์ท้าวมหาพรหมได้อย่างสวยงามได้ลงตัวครับ ตอนนี้ตาชัยได้ทำบุญครบทุกชั้นแล้วนะครับ ก็กำลังจะเดินทางออกไปกราบไหว้ขอพรกับหลวงปู่ อุดมทรัพย์นะครับบริเวณทางทางเข้านะครับต้องเดินกลับจากทางสะพานไปอีกรอบหนึ่งนะครับ ครับก่อนจะเดินทางไปกราบไหว้หลวงปู่อุดมทรัพย์นะครับก็ขอพรสิ่งดีให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านและก็ท่านที่เข้ามาชม ช่องตาชัยและยายสายนะครับ ในการเดินทางสายบุญร่วมทำบุญ ในเขตภาคอีสานนะครับแล้วก็ จะรีวิววัดสวยๆงามๆในเขตภาคอีสานมาให้ เอฟ ซี และก็ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับรับชมแล้วก็เข้ามาเที่ยวติดตาม ตามเส้นทางที่ตาชัยได้ยายสายได้เดินทางสายบุญนะครับ ขอให้รับพรสิ่งดีนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องตาชัยและยายสายต่อไปนะครับ สวยงามจริงๆครับพี่น้อง นี่ก็คือทางเข้าอีกทางหนึ่งนะครับ เป็นลักษณะ พระมหาเจดีย์วิหารท้าวมหาพรหมเป็นสี่ทิศ ถ้าจะให้ลุงชัยเปรียบก็จะเป็นลักษณะ อริยสัจสี่นะครับ สรรสร้างความงามโดยหลวงปู่อุดมทรัพย์นะครับ สวยงามจริงๆครับ อยากให้ เอฟ ซี ท่านนะครับ เข้ามาชมแล้วก็ เข้ามาดูความสวยงามของ พระเจดีย์ท้าวมหาพรหมที่บ้านสนามชัยนะครับ เดินทางมาง่ายครับ ที่อำเภออาจสามารถนะครับ ตาชัยว่าลักษณะการสร้างงานสถาปัตย์แบบลักษณะขอมที่ยุคขอมรุ่งเรืองนะครับ โดย หลวงปู่หลวมทรัพย์นะครับ สร้างขึ้นสร้างเป็นเจดีย์ท้าวมหาพรหมได้อย่างสวยงามและลงตัวนะครับ มีญาติธรรมและเอฟมีญาติธรรมทุกคนที่ผ่านไปผ่านมานะครับ แวะเวียนเข้ามากราบไหว้ขอพรกันเยอะนะครับ สวยงามจริงครับ เหมือนกับกลับไปยุคขอมรุ่งเรืองอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นเจดีย์ท้าวมหาพรหมที่สวยงามของ บ้านสนามชัยแห่งนี้จริงๆครับ ดูจากลักษณะงานสถาปัตย์นะครับ สวยงาม จริงๆครับ โดยหลวงปู่อุดมทรัพย์นะครับ เดี๋ยวตาชัยจะเข้าไปกราบก่อนจะเดินทางกลับนะครับ เวลาเข้ามาจอดรถเสร็จนะครับ ก็จะเดินทางข้ามสะพานส่วนนี้นะครับ เป็นสะพานพญานาคราชห้าเสียนนะครับ สวยงามจริงๆครับพี่น้อง มีญาติธรรมเข้ามาแวะเวียนทำบุญกันนะครับ ช่วงนี้มาถ่ายรูปเพื่อเป็นที่ระลึกกันเยอะนะครับ ร่วมทำบุญกับทาง พระมหาเจดีย์ท้าวมหาพรหมนะครับ ที่วัดบ้านสนามชัยนะครับ ครับบางส่วนของญาติธรรมครับก็หลังจากทำบุญครับ ก็กำลังจะเดินทางกลับนะครับตาชัยก็จะไปเดินทาง ไปไหว้หลวงปู่อุดมทรัพย์นะครับ เพื่อขอพรก่อนเดินทางกลับบ้านนะครับ ครับตอนนี้ตาชัยกำลังจะรับพรจาก หลวงปู่อุดมทรัพย์นะครับ ของวัด สนามชัยนะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลให้กับครอบครัวพร้อมยายสายครับ พรใดอันประเสริฐนะครับ จงบังเกิดแก่ ตาชัยและยายสายพร้อม ครอบครัวตลอดทั้ง เอฟ ซี และก็ท่านผู้ที่เข้ามารับชมนะครับ เตรียมรับพรพร้อมกันนะครับ สาธุนะครับ รับพรทั่วถึงกันในวันนี้นะครับ ขอให้อิ่มบุญทั่วหน้ากันทุกคนนะครับสำหรับ เอฟ ซี ช่องตาชัยและยายส่ายตลอดทั้ง ทั้งท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมใหม่นะครับ ขอให้มีความสุขทั่วหน้ากัน ทุกๆคนนะครับ ดีนะครับผมตาชัยก็จะนำสิ่งดีๆในการเสนอการถ่ายทำนะครับ ช่อง ตาชัยและยายส่ายนะครับ มาให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ แล้วก็ทางสายบุญนะครับ ให้ร่วมกันทำบุญกันเยอะๆนะครับ ครับตอนนี้หลวงปู่กำลังจะรดน้ำมนต์ให้กับช่องตาชัยและยายส่ายนะครับ ขอให้มีความสุขตลอดทั้งครอบครัวนะครับ ทุกคนนะครับที่เข้ารับชมคลิปนี้ตลอดทั้งช่องตาชัยและยายส่ายนะครับ ครับผมสำหรับจบคลิปนี้ช่องตาชัยและยายส่ายนะครับ ขอความผาสุกให้เกิดแก่ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอให้มีความสุขทั่วหน้ากัน อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องตาชัยและยายส่าย เพื่อเป็นกำลังใจในการเดินทางสายบุญครั้งนี้นะครับ แล้วก็ต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ